สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องพบกันอีกแล้วกับเพจแซ่บของเฮานะคะ มื้อนี้แป้งสิพาไปเฮ็ดอีหยัง ไปเบิ่งกันเลย เพราะว่ามื้อนี้สิพาเฮ็ดอ่ากาแฟจ้า กินเองอยู่บ้านบ่ต้องไปง้ออันร้านนั้นกาแฟทางใดขอบอกภาษาปากีสคำหนึ่งเด้อเด้ออย่าฟ้าวเด้อ Hey guys, welcome again to my channel Sab. Um, today I'm going to show you how to make coffee at home. It's so simple and I'm gonna speak Thai, but you can follow me step by step, okay? Ready? Let's get started. สวัสดีค่ะ อันดับแรกนะคะ จะมาแนะนำส่วนผสมของการทำกาแฟคาปูชิโน่ค่ะวันนี้ทำง่ายๆ โดยที่แบบไม่ต้องใช้เงินมากมายค่ะแก้วหนึ่งวันหนึ่งก็ไม่ตกแก้วละไม่ถึงแก้วละสามสิบบาทด้วยซ้ำมั้งคะนะคะ เราจะมาดูกันว่ามีอะไรบ้าง อันดับแรกนะคะ ก่อนอื่นเลย สวัสดีน้องมิกกี้ด้วยค่ะ นะคะ ก่อนอื่นเลยก็จะขอแนะนำว่าอะไร ก็คือตัวนี้จะเป็น Italian Maker นะคะ สามารถสั่งที่ออนไลน์ได้ค่ะ ไม่ได้ขายของนะคะ คืออีฉันทำเองค่ะ <laughs> ทุกวันค่ะ ไม่แพงค่ะ สองร้อยกว่าบาท ถ้าออนไลน์นะคะ อันนี้ก็จะเป็น French Press อ่าจะเป็นเครื่องทำกาแฟแบบ French Press นะคะ อัน แล้วก็อัน อันนี้นะจ้า อันแก้วกาแฟเราต้องเอาอยู่แล้วล่ะ เนาะ แล้วก็นมนะจ๊ะอะอะอะซื้ออยู่ที่อ่าซูเปอร์มาร์เก็ตนะจ๊ะอะอะอะจะเป็นนมประมาณนมโคลนมสดนะจ๊ะ แล้วเราก็จะซื้อนมอะไรก็ได้ จะเป็นนมถั่วเหลืองหรืออะไรก็ได้ค่ะ แล้วแต่ที่ชอบเอาที่สบายใจเนาะอ่ะอ่ะอ่ะอันดับต่อไปนะจ๊ะ อันนี้คือเจ้าแม่เลยกาแฟจ้าเป็นกาแฟคั่วบดนะคะ ไม่ขอโชว์ยี่ห้อแล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวจะไปติดลิขสิทธิ์หรือว่าอะไรของเขานะคะ นะคะก็จะไปหาซื้อได้ที่ตามซูเปอร์มาร์เก็ตได้เลย ประมาณถุงละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท เดี๋ยวเอาให้ดูค่ะว่าข้างในเป็นยังไงนะคะ มากันจ้า มาดูวิธีการทำกันเลยนะจ๊ะ อันดับแรกของเรานะคะ เราก็จะมีน้ำเปล่า น้ำเปล่านี่แหละธรรมดาของเราน้ำดื่มนะคะ ใส่เข้าไปในแก้ว Italian coffee ใส่แค่ไหนก็ได้ค่ะ แล้วแต่เราอยากได้กาแฟเท่าไหร่ดูค่ะ นี่แป้งจะใส่ประมาณนี้เนาะ เสร็จแวว เราก็จะตัวนี้ค่ะ มันก็จะอยู่ในนี้ แต่ก่อนมันเป็นอย่างนี้เนาะ อย่างนี้นะคะ ก็ออกมา เราก็เอาอันนี้วางลงไป วางลงไปเลยจ้า ต่อไปค่ะ เราก็เอาเจ้าแม่ของเราก็คือกาแฟนะคะ ตัวนี้จะเป็นเอสเปรสโซ่จ้ะ นี่หน้าตาของเขา โอเซ เราก็เทลงไปในนี้ ดุดดุดเทไปจนกว่าจะเต็มนะคะ จ้า พอกาแฟเต็มแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นแบบนี้ หน้าตาของเขา แล้วเราก็เอาตรงนี้นะคะ ใส่ลงไป หมุน ชุดชุดชุดให้สนิท ถึงอันดับที่จะต้องต้มกาแฟอย่างไรนะคะ ง่ายๆเอง แค่กดกดเปิดนะคะ แล้วเราก็จะมาเซตตัวนี้ว่าณเท่าไหร่นะคะ เราก็จะตั้งประมาณ เจ็ด หรือว่าแปดก็ได้สูงสุด รอไปจ้า เดี๋ยวนะคะ จะบอกว่าต้องรอนานแค่ไหน กาแฟเราก็เดือดแล้วเราก็ปิดนะจ๊ะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไหม้ดูซิว่ากาแฟเขาเป็นยังไง อึ๊บ ร้อนมาก It's too hot เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ เดือด เดือดแบบนี้ รุดๆขึ้นมาเอง ตามนี้เลยค่ะ นะจ๊ะ right รอก่อนจ้า อุ๊บ โอเค ให้มันเย็นๆนิดนึง เดี๋ยวมันจะลวกมือค่ะ นี่นะคะ แล้วก็แก้วของเรา เราจะมาเทกาแฟของเราใส่ลงไปในแก้ว รูป อู้อู้จ้าอ๋อ right นี่จ้ะ มันก็จะได้ประมาณนี้ เพราะว่าเรา กระเอาค่ะ จ้า มาต่อกันแล้วนะ กันเลยนะคะ <laughs> พูดผิดพูดถูกต้องขอโทษด้วยค่ะ อ่า มาต่อกันเลยจ้า ก็คือหลังจากเราต้มกาแฟเสร็จแล้วนะจ๊ะ เราก็จะมาทำ French เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ มาทำ ฟองนมที่เอามาทำ cappuccino จ้ะ นะคะ นมเนี่ยจะเป็นนมสดแต่ขอปิดยี่ห้อหน่อย เพราะว่าไม่อยากโชว์ ค่ะ เราก็จะเอาอันนี้ขึ้นมา นี่มันจะแยกมาประมาณนี้ค่ะ ตัวนี้ก็ไม่แพงค่ะ สองร้อยกว่าบาทนะคะ เราไม่ใช้ของแพงค่ะ เพราะว่าเราประหยัด นะคะ เราก็ใส่ นมลงไป ก็ใส่ประมาณแค่ไหน เดี๋ยวเดี๋ยวบอกค่ะ นี่ค่ะ ก็ใส่ประมาณแค่นี้ ที่แบบ กะเอาอะค่ะ ไม่เยอะมาก ถึงเวลาของเขาแล้วนะคะ เราก็จะเอานมออกไปก่อน เดี๋ยวเขาเห็นยี่ห้อ จ้า นี่ค่ะ ก็วางลงไปนะคะ แล้วก็มาปั๊มนมค่ะ ประมาณ สามสิบนาที เออสามสิบนะคะ นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ รอ ให้เขาฟองขึ้นมาแบบนวลๆนะคะ เสร็จแล้ว พอฟองขึ้นมานวลๆนะคะ ตัวนี้ก็เอาขึ้นมาเลย เนี่ยค่ะ ฟองเขาจะนวลๆ ตัวนี้จะต้มก็ได้นะคะ เนี่ย If you want to boil milk, it's fine, but not make it too hot, okay? นะคะ นี่ เราก็จะมา เนี่ยค่ะ ก็จะหน้าตาเขาก็เป็นแบบนี้จ้ะ นี่ วางลงนะคะ เราก็เขย่าอย่างนี้ ให้ฟองมันลงไปก่อน จ้ะ นะคะ ปึ๊บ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  ซองฟองมันจะละเอียดแล้วนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ ค่ะ หน้าตาของเขา เดี๋ยวเราก็จะเทกาแฟตัวนี้นะคะ ใส่เข้าไปใน โอ้เทนมตัวนี้ใส่เข้าไปในกาแฟ ค่ะ ใส่ลงไปเลยจ้า นะคะเขย่าปึ๊บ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  ก็จะเป็นแบบนี้ ฟองนมจะเยอะหน่อย เพราะว่าเราชอบอะค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ กาแฟของเรา นี่นะจ๊ะ ฟองนุ่มๆ ตัวนี้แล้วแต่เราจะเอาความนุ่มของฟองนะคะ ว่าจะเอานุ่มแค่ไหน ถ้าอยากเอานุ่มเยอะๆก็ ปั๊มนานๆหน่อย ถ้าจะเอานุ่มไม่เยอะก็ <laughs> ไม่ต้องปั๊มนานค่ะ กะเอา เดี๋ยวทำไปเดี๋ยวก็ชินเองค่ะนะคะ